วัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ออกเดินทางแล้วครับ จะถึงบ้านงานแล้วพี่น้อง จากนี้บ่ไกลเด้อพี่น้อง 3-4 โลหนึ่ง ออกจากอำเภอสำโรงทาบไป โอ้ย บรรยากาศตอนนี้ครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวเต็มพื้นที่แล้วครับ พู้นน่ะ เทิงลานตากข้าว เทิงลานนา เทิงข้างถนนหนทาง พี่น้องเฮาตอนนี้ก็เข้าฤดูเก็บเกี่ยวเต็มระบบครับ ลานข้าวเต็มถนนอยู่ มื้อแลงก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ สาวน้อยทำการแสดงอยู่บ้านท่าลี อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแรกแหกหมานของงานนี้คือเก่าครับ มื้อนี้ก็มื้อแรกแหกหมานแล้วครับ เพราะว่าหยัง แรกอีหลี เพราะว่าผมได้เปิดฤดูกาลมาได้เดือนหนึ่งครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราเดินทางมาบ่ไกลปานใดเด้อพี่น้อง 30 กว่าโลครับ ตอนนี้เดินทางมาได้ประมาณ 34 โล อีกบ่นานเกินรอก็สิถึงหน้างานครับ มื้อคืนคิวเฮาแสดงอยู่ อบต. ตรวจ บ้านเฮาก็สิเป็น อบต. ตรวจซื่อๆ เนาะ จากเขมร หรือว่าทางสุรินทร์เขาเจ้าสิว่า อบต. ตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับ อันนั้นก็งานแรกคือกันครับ ในรอบจะว่าเกือบ 10 ปีที่ผมมาอยู่นำนี่ ก็บ่เคยมาจักเทื่อครับ บ่เคยไปจักเทื่อเลย ก็มีแต่ขี่รถผ่านรถกายมา กายไป เข้าไปจากอำเภอสำโรงทาบเนี่ยบ่ไกลเลยครับ ประมาณ 20 กว่าโล 30 โล พู้นล่ะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเพิ่นตากข้าวไว้ ยามคืนต้องเดินทางโดยการระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหยัง ตอนนี้รถสวนเลนบ่ได้ครับ รถแล่นได้เลนเดียว นั่นแหละครับ ต้องจอดอีกแล้ว บอกแล้วก็จอด มื้ออื่นก็ได้คิวการแสดงเฮาอยู่ครับ บ้านงานใหญ่งานช้างงานยักษ์ครับ บ้านอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ประเพณีบุญมหากฐินครับ กฐินส่วนตัวหรือว่ากฐินแม่หน่อยล่ะครับ เพิ่นจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเสพไปงานอยู่หลวงพ่ออยู่วัดหนองคูครับ สถานที่เล่นก็สิหม่องเก่าบ่พี่น้อง คิดว่าสิหม่องเก่าครับ อยู่หน้าโรงเรียน สนามหน้าโรงเรียนตอนปิดฤดูกาลที่ว่าวันเกิดอีหล่าน้อยว่าหั่นก็สิได้มาเทื่อหนึ่งแล้ว เที่ยวนี้ก็สิได้มาอีก เทื่อที่สองแล้วครับ เทื่อที่สามพอดีครับที่ป๋าไป เพราะว่าหยัง ไปงวดหนึ่งงานวันเกิดอีหล่า ไปงวดแรกอะงานบุญประเพณีบุญมหาชาติบ่ปีนั้น เป็นผ้าป่าครับ ผ้าป่าองค์หญิง หาเงินเข้าวัด โอ้ จังซี่ล่ะครับ ดีครับ เป็นยังบุญยังคุณอยู่เลยครับ คันมี พอมี จะมีรายได้หรือว่ามีเงินมีทองนี่แซ่ซ้องกับพี่กับน้อง กับบ้านกับเมืองเจ้าของ บ้านรักเมืองเกิดเนาะครับเนาะ ดีใจนำ คิดว่าเอฟซีก็สิอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ มาทั่วสารทิศล่ะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้สังเกตเบิ่งแล้ว คนเตรียมสิมาทำบุญนำอีหล่านี่บักหลายครับ เพราะว่าเป็นกฐินส่วนโตเนาะ เพิ่นไผก็อยากมาต่อยอด มาร่วมถวายทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนำกัน เอา มื้ออื่นก็อย่าลืมนะครับ ณ ที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เพชรบ้านแพงครับ นี่แหละครับ น่าจะฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง บ่ไกลปานใดเด้พี่น้อง นี่พู้นนะ พู้น ทีมงานเฮากำลังตั้งเวทีขึ้น แม่นของเฮาบ่ แม่นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วครับ กฐินสามัคคี วัดโนนลี
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
ครับ ขออนุญาตบาดคำครับ วัดบ้านโนนลี บ่แม่นวัดท่าลี ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ ฮอดบ้านแล้วครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ย จวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เบิ่งแม่ค้าแม่ขายก็ตั้งแล้ว อิหยังครับ
มุ่งหน้าทางใต้ แล้วกลับรถ
<laughs> เอาเลยครับ เพิ่นเบิ่งหยังล่ะแม่ เขาดูอะไร ทำไมคนเยอะจัง แม่ค้าแม่ขาย อ๋อ นึกว่ามัน โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ สถานที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ โอ้ย มื้อแลงวันนั้นกิจกรรมทางนี้ โอ้ พี่น้อง
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับ ทุกคนได้อยู่นี่ โอ้ ผมว่าซ้ำๆ กันละกับลานเมื่อคืนนี่ ยาวเหยียดเลยครับ ข้างหลังก็สิเป็นเมรุนะครับ ตอนนี้ทีมงานเอดีซาวด์นี่กำลังตั้งฮ้านตั้งของตั้งหยัง โอ้ย ภาพบ่งามเลยวะ ตากเสื้อตากผ้านี่บ่อยากให้ตาก เบิ่งพี่น้อง ตั้งฮ้านเรียบร้อยแล้วครับ อีกจักหน่อยก็ดี เดี๋ยวนี้ตั้งเร็วกว่าปกติครับ แต่ก่อนเพิ่นมาฮอดบ่าย 2 นี่เพิ่นยังตั้ง เดี๋ยวนี้ต้องตั้งก่อน เพราะว่าของทุกอย่างนี่มันหลายขึ้น ก็ต้องเร่งขึ้นแล้วครับ โอ้ ข้างหลังมันเป็นลานจุดบั้งไฟล้านตัวครับ ดูนะ สนามจุดบั้งไฟล้าน ทีมงานบ่หลับบ่นอนกำลังเร่งเต็มสตรีมครับ เร่งเต็มอัตราศึกเลย ตัวนี้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ทีมงานเฮากำลังเร่งกันเต็มสตรีมครับ ผ่าแดดครับ บ่ายโมง ตอนนี้เที่ยงครึ่ง สุดยอดเลย ผู้ใดเบิ่งพ่อใหญ่แหลมเขาสิมักแท้เนาะ ลานกิจกรรมนี่เป็นลานหลังบั้งไฟล้าน ผู้ใด ข้างหลังก็จะเป็นเมรุครับ เมรุ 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 แม่นเมรุบ่ คือบ่แม่น บ่แน่ใจ เสียงเพลงหลายครับพี่น้อง เอาละครับ อันนี้ก็รถพ่อตูม รถป๋าอำนาจจอดแล้ว เทียบท่าแล้ว รถบัสสี่ห้าคันก็จอดเข้ารอบข้างหลังเต็มที่แล้วครับพี่น้อง เอาอย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ มื้อแลงครับ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่บ้านโนนลี วัดโนนลี อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ เจอกันครับ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดง ณ เวลา 3 ทุ่มถึงซอดแจ้งโคโลครับ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาเดินทางบ่ไกลครับ ไปจากนี่ก็สิประมาณ 50-60 โลนี่ล่ะ ศรีสะเกษบ่ไกลเด้อพี่น้อง ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนะครับ ตอนนี้ดันๆ ครับ จะถึง 50,000 แล้ว มาเร็วครับ ขนาดนี้ครับ เบิ่ง หน้าเวทีกำลังสิแล้ว พูดนะ เอาครับ แค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ